สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การปลูกผักสลัดแบบคนขี้เกียจให้ดูนะครับ ทำไมถึงได้พูดแบบคนขี้เกียจทีเนี้ยคือการปลูกผักสลัดแต่ละฤดูเนี่ยรายละเอียดมันแตกต่างกันนะครับอย่างผมทำคลิปวันนี้วันที่ 23 มีนาปี 67 ซึ่งหน้าร้อนมันจะทำผักยากก็แค่เพราะว่าอากาศมันร้อนแต่วิธีขั้นตอนที่เราจะทำให้มันง่ายแบบคนขี้เกียจทำเนี่ย ได้ไหมได้มีหลายอย่างเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ให้ดูในคลิปนี้เริ่มตั้งแต่การใช้ถุงดำการใช้น้ำเก่าและมีข้อจำกัดหรือว่าวิธีการเทคนิคแตกต่างแบบไหนยังไงเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ดูครับสำหรับเพื่อนๆคนใดไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งตั้งแต่ปี 2017 ครับ ก็วันนี้ก็ปี 67 แล้วก็หลายปีแล้วนะครับที่ทำผักมาซึ่งหน้าร้อนครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ก็ต้องเจอกับอากาศร้อน ก็ไม่กลัวครับเพราะเจอมาทุกปีอยู่แล้วก็ไม่กังวลวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับขออนุญาตสลับกล้องครับผม ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่น คั่วมือเลยนะครับคั่วเองแล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับรสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับเก็บไว้ได้นานซึ่งผมขายกระปุกละ89 บาทครับค่าส่งครั้งละ30 บาทเก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับมีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับเริ่มตั้งแต่ น้ำปุ๋ยเก่าใช้ได้ไหม ถ้าปลูกผักเสร็จน้ำเก่าน้ำปุ๋ยเก่าเหลือนะ ก็เติมน้ำเปล่าซ้ำไปเลยครับแต่ปริมาณปุ๋ยที่เติมเนี่ยก็คือเติมเท่ากับ ปริมาณที่เราเติมน้ำใหม่นั่นเองแต่รอบเนี้ย ผมเติมน้ำใหม่ครับ เพราะว่าผมใช้ปุ๋ยน้ำเก่ามา6 รอบแล้วครับเนี่ยตั้งแต่หน้าฝนเนี่ย วันนี้ก็เลยเปลี่ยนถุงดำล็อตใหญ่เลยเปลี่ยนถุงดำทั้งหมดเลยแต่รอบนี้ก็ขี้เกียจตามเคยเลยครับไม่ได้ล้างฝา เพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆก็เลยจะปลูกทั้งฝาแบบนี้แหละถ้าเป็นหน้าฝนไม่ได้นะครับหน้าฝนมีข้อจำกัดเพราะมันจะมีพวกเชื้อราพวกอะไรถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ย ถ้าเป็นเชื้อราลำบากแน่นอนเลยยิ่งราใบฉุดนี่โอ้โหปวดหัวเลยครับแต่ถ้าหน้าร้อนใช้ซ้ำได้เลยครับ ส่วนถุงดำใช้ซ้ำได้ไหมใช้ได้ครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากเปลี่ยนน้ำก็น้ำปุ๋ยเหลือก็เติมน้ำซ้ำเข้าไปแล้วก็เติมปุ๋ยปกติ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนน้ำได้ดีกว่าครับแต่ถ้าอยากใช้ถุงดำซ้ำพลิกอีกด้านหนึ่ง พลิกอีกด้านหนึ่งใช้แค่นั้นครับไม่ต้องไปตากล้างหรอกครับพลิกอีกด้านใช้ได้เลยถ้าเพื่อนจะไปตากล้างดีครับถ้าเปลี่ยนใหม่เลยดีไหมดีกว่าครับถ้าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าคืออย่างนี้ถุงดำ ใช้ซ้ำได้พลิกด้านได้ตากแล้วใช้ได้เปลี่ยนใหม่ดีที่สุดแต่ทำได้หมดเลยครับใช้ได้หมดเอาที่เราสะดวก ตรงนี้ทีนี้ต่อมาปุ๋ยพูดแล้วเนาะปุ๋ยเก่าก็ใช้ซ้ำได้เติมปริมาณเท่าเดิมแต่อย่าใช้ซ้ำหลายรอบนะครับใช้ซ้ำ 4-5 รอบเนี่ย มันไม่ค่อยดีแล้วครับ ผักจะไม่ค่อยโต ถ้าใช้ก็ 2-3 รอบก็พอ ก็เปลี่ยนน้ำใหม่เลยจะดีกว่า คือทุกอย่างมันไม่มีข้อจำกัดหรอกครับ แต่ว่าเราจะปรับใช้เราจะขี้เกียจขนาดไหนก็ปรับใช้ได้ ถ้าถามผมว่าผมเคยทำไหมผมเคยทำมาหมดครับ แม้กระทั่งการเติมอื่นๆลงไปในกล่อง ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำส้มควันไม้หรือ ไตรโคเดอร์มาผมลองมาหมดแล้วครับเพราะเพื่อป้องกันเชื้อราเพื่ออะไร ลองมาหลายอย่างสุดท้ายเติมปุ๋ยอย่างเดียวพอครับ ดีกว่าตั้งเยอะ ทีนี้ เรื่องน้ำเรื่องนี้เรื่องฝา แล้วอีกอย่างครับที่สำคัญก็คือ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ปุ๋ยเก่าน้ำใหม่ก็ช่างครับ ผมจะฟิกอย่างหนึ่งคือเวลาเติมเนี่ย เห็นไหมครับ เติมน้ำให้เต็มเลย เนี่ยผมเติมแบบนี้เลยฮะเนี่ยผมเติมไปดูนะฮะผมจะรอจน มันล้นออกอีกด้านหนึ่ง ก็นั่งรอเงี้ยฮะเนี่ยล้นออกแล้วเห็นไหมฮะก็เปลี่ยน ใส่กล่องอื่น ผมเติมอย่างนี้เลย ถ้าเติมแบบนี้มันดียังไงเดี๋ยวผมพามาดูรากนะครับ คือเราจะใช้น้ำเก่าอะไรยังไงก็ช่าง เวลาเติมน้ำต้องให้มันล้นเลย นี่เห็นไหมฮะรากจะออกมาสวย นี่ครับ ออกมาสวยเลย มันจะเป็นแบบนี้ฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวดูโอ๊กหน่อย เรดกรีน นี่ฮะ รากออกมาฟูสวยเป็นพู่กันเลย เนี่ยมันอยู่ที่การเติมน้ำในการปลูกครั้งแรกแค่นั้น คลิปนี้ทำยาวไม่ได้ครับ ใจจริงๆอยากทำยาวแต่ว่าอากาศมันร้อนดูผมขยับมือให้ดูเนี่ยฮะกล้องเริ่มไม่เดินแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับเพื่อนๆคนใดอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามไถ่กันได้นะครับ หรือทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้เลยครับ หรืออยากคุยก็เบอร์โทรหลังคลิปโทรคุยโทรปรึกษาได้ครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อของผม แต่ เอาวิธีการความรู้ประสบการณ์ผมไปปรับใช้ ถ้าใช้แล้วมันไม่ work อะไรยังไงอยากเปลี่ยนแปลงอยากอะไรก็จัดไปครับ ตรงนี้ไม่ยากสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กล้องไม่เดินแล้ว